ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเดินเล่นกันนะคะชมป่าบรรยากาศธรรมชาติค่ะ
เฮียนเฮียนนะ
วันนี้ร้อน
วันนี้อากาศด
โอ้นี่คือไปดู
ี
ไปเลย
แล้ว
นะ จะพาเดินเที่ยวนะคะ วันนี้
วันนี้ชมป่า
ชมป่า
รอบๆอะไรนะ
อันนี้เป็นที่คนตายนะคะ
มัน รอบๆเมือง จะมีป่า
นี่สะพาน
มีทางลัด มีสะพานให้คนเดินออกกำลังกาย
สะพานดีจังเลย
เอาจูนครั้งแรกบ่
ใช่จะไม่เคยมา
เตะอ่ะ
ครั้งแรก
เห็นที่ตอน
เขียนไปยืน เขียนไปยืนที่จะถ่ายรูปให้
เดี๋ยวให้พ่อไปก่อน
ให้ยืนอยู่ตรงนี้จะถ่ายให้ไหม
5 โมงไหมตอนนี้
ตอนนี้
มีน้ำด้วยนะคะ
5:30ไหม
8-6 โมงค่ะ
อ๋อ 6 โมง ตอนนี้6 โมงนะคะ6
หันหน้ามา
โมงเย็นฟินแลนด์
อาจจะมีนางเงือกอยู่คนนี้ก็ได้นะ
แสงแดดยังจ้าอยู่เลยค่ะ ไปดูน้ำไปดูปลา
ยุงเออ
ถ้าเข้าหน้าร้อนฟินแลนด์ยุงเยอะได้เหี่ยน
ได้ยุงมันจะเยอะ
นี่จะโตใหญ่ๆเด้อ
อาจจะมีนางเงือกอยู่ตรง
แต่ตัวเบ่งๆอะเนาะ
แม่
น่ากลัวมากเลยนะคะ
ดูไม้ปลักหักพัง
ถ้ามามืดๆอย่างนี้นะคะ
เหียนกลัวไหม
กลัวสิคะกลัวตกที่นี่แหละจะไม่กลัวสะพาน ตอนนี้มันก็ลึกแล้วนะคะ
ป้าดูนู่นอย่างสวยเลยยาย
เดินออกกำลังกายยามเย็น
ทุกคนสวยมาก วิธีหายไปไหนแล้ว
เหียนตามไปดู
อันนี้ดีมากเลยนะ
เหียนตามไปดู
ถ้าคนตัวไหนเนี่ย
คลิปนี้พาเดินออกกำลังกายค่ะ
อุ้ยเหมือนทะเลเลยอะ
ดูป่าธรรมชาติ สายลมและแสงแดด <laughs>
สายลมได้สวย
อากาศยามเย็น6 โมง
ไม่ได้เสียงรถที่เลย
ปลาเยอะๆเด้
ใช่ไหม
ใช่ปลาอุ้ยปลาว่ายน้ำเยอะเลย
ทุกคน วิธีอยู่นั่นไง
ไปดู
แกรออยู่ตรงนู้นมันจะมีจุดพักไง
เหมือนสวยสวย
สวยตัว
อยากบ้านน้อยเดี๋ยวจะ
อันนี้แหละทางรอบเมือง ทางเลี่ยงเมือง
ดูสวยมาก
ให้คนเดินออกกำลังกาย ลัดล้อมานี่แล้วก็ตรงไปตรงตลาดไง
เดินด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ เหมือนเขาปลูกข้าวเลยอ่ะ
อันนี้เขาหญ้าไว้ให้สัตว์ไง พวกกระต่าย พวก สัตว์ป่าออกมา มาสำรวจป่าบลูเบอร์รี่ กำลังออกดอก แล้วก็กำลังจับด้วยค่ะ นี่คือต้นบลูเบอร์รี่นะคะ จะอยู่แบบนี้ค่ะ อยู่ป่าสนใหญ่ ใช่หมดเลยนะคะ ที่เขียวๆต้นเล็กๆนี่ คือต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ คาดว่าปีนี้น่าจะดก เห็นอยู่นี่เห็นจับอยู่ เห็นจับอยู่ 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 หอม จ้า โอ้ มันตรงนี้เยอะอยู่ ตรงนี้จับแล้วนะ ลูกเขียวๆแล้ว ดอกมันร่วงแล้วไง เหลือเป็นผลมันแล้ว เหลือแต่สุก สิ้นกรกฎานี้ก็กินได้แล้ว เก็บได้แล้ว ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยป่าบลูเบอร์รี่
Tapattu suuri osa hapattu.
ป่าสน ลำสวยมาก
Hapattu suuri osa.
ว่าไง ว่าแม่นนั่นวัดขนาดเดียวกันเลยจุนี่
4 vuotta liian vuohatu.
สวยค่ะ ถ่ายรูปนี่ยังบ่งามซ้ำของจริงได้นี่
Viikko vuotta liian vuohatu. Ja tailla olla ajokkene kaikki puhapattu.
โย สัมผัสด้วยตานี่จะสวยมาก
Moneen kymmenen tuhannen mahe.
ธรรมชาติฟินแลนด์ โคตรสวยเลย อันนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มหนึ่งของฟินแลนด์แล้ว ดูแสงอาทิตย์ <laughs> ยังไม่ตกดินนะคะ
ไม่เหนื่อยเลยนะ
ดอกไม้ชนิดนี้หอมมาก จะกลิ่นเหมือนน้ำหอมค่ะ ดอกไม้ป่ากลิ่นอ่อนๆกลิ่นอ่อนๆมาวันนี้
เดี๋ยวหนูขอไว้เขียน
ชมธรรมชาติธรรมชาติ เนียนปะ
นี่ใครเกียบ
Tekee kylällä.
อ๋อ
Karhu niin kuin tämä
อันนี้คือสถานที่
myymälä
แกะสลัก
näyttely.
ไม้นะคะ เวลามีเทศกาลแกะสลักไม้
Karhu näyttely. Nämä tekee joka vuosi tekevät tämä kilvan.
เขาก็จะมาจัดอยู่ตรงนี้ค่ะ มีหมี
Mutta se siinä.
เฮียน เฮียน
Mutta ajattelin siinä ei tämä
เฮียนมี หมีใหญ่
aja. Hyvä.
กัดเหรอ
Kato, tämä on tervattu.
โอ้นี่ไงยายต้นบักใหญ่เลยครับพ่อ
เออ หอมเนาะ
Ja se käärme ja
พุ่นเดไหมที่เขาเจ้าแกะสลักกองมาเริ่มเทินเถอะ ให้เลือกแกะ
ปีที่แล้วไงที่จะมาดู
ใช่ไหม
ใช่
เพราะถือเว้นย่ายไง
tämä on tervattu
ย่ายไม่ได้เขา
น้องแคทพามา
ใช่ไหม
อันมือถือก็จะสละ
มือเขาเจ้าแข่งกันอ่ะ
แม่มือก็จะ
มีการแข่งขันอัศจรรย์ให้คน
Ala.
นางเบิงยะ
Näitä kenoja hattuvalassa paljon.
มิสาอ่อน
Hattuvasta älyttömät ja tämmöiset.
อังก็
On. Kolme korvaa on.
เยอะ
Ja se muistaa taas sitten semmoista palot.
อืมอืม
Jopa mä tänään, että se alta pois.
โย อืม
Vähän paljon
รอบๆ
เอาของเจ้าของนั่นไหมคะเจ้าอยากลงค่ะบัว
มะละกอแล้วออน YouTube เด้ ทายให้แล้วทาย YouTube แล้วเนี่ยบ่ลงจากเทือ
เดี๋ยวมันนั่งเก้าอี้เก้าอี้ มานี่มาถ่ายรูปกัน
อันนี้คือต้นน้ำหอม ดอกหอมมาก บ้านเราก็เหมือนต้นพยอม ดอกพยอม หอมหอม แกะสลักไม้ฟินแลนด์ รูปนี้ หมีอยู่ใน ไม้ เหมือนอยู่ตามที่ธรรมชาติที่เขาอยู่ ยายถ่ายรูป
หนูจะไม่เพาะ
ดูหมีมันซ่อนอยู่ในโพรงไม้ <laughs> เด้อ
แต่ร้านนี้ปิดแล้ว
ปิดแล้วลูก มันค่ำแล้วเด้เนี่ย มันทุ่มหนึ่งแล้วเด้มัน ไม่มืดเฉยๆ
ออกมาเถอะ
สวยเนาะพี่จุน
สวย
Tämä on totta, kummalle on paremman näköinen.
เขาแกะสลัก
600 euroa.
600พนาตัวใด
Tämä on näköinen
ใช่
Mäkin otan
ส่วนมากจะเป็นสัญลักษณ์ฟินแลนด์
tämän.
คือหมีนะคะ
Koska mäkin voi.
เขาจะแกะสลักหมีกันทั้งนั้น
ใครอ่ะ นั่นอ่ะที่ยาย
Tätä minä kysyin, että viime vuonna 600 euroa tämä
ไหน ลูก โย
Mökille niinku mökille tälähtinen. On nätti. Niin. Menee vaan ikinä. Nyt tulee vesimaksu. 140 vai vettä on ajattele.
อืม Joo.
Tosi vähän.
Minä haluan, että en tiedä minkälainen hinta.
No jokaisen tämä vaikka 600.
Menen pihalla. Missä saa kysyä malako?
Kunnalta.
Kunnan. Oh.
No, en mä tiedä keltä, mutta ainakin tämä kerta merkki miten saada. Auttaa halvalla.
อืม
Voi me kysyä, että saako lisää.
เมืองอิ โลมาสิค่ะ เมืองที่ล่าอยู่นะคะ
Ja se on hyvä näköinen tuo.
อันนี้เป็นที่แกะสลัก ไม้ เวลามีการแข่งขันจะมาแข่งขันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเขาแกะไว้แต่ละปี เขาก็จะมาเก็บไว้ สะสมไว้แล้วก็ขาย อำเภอก็จะขายให้ อาเซียกาศลูกค้า ใครอยากได้ก็มาดูชอบตัวไหน แล้วก็ไปถามที่อำเภอว่า เขา ขายราคาเท่าไหร่ อยากได้สักตัวอยู่ เนี่ย จูน แม่ไม้ตาอันนี้อยากได้อันนี้ไป
Joo.
ตั้งอยู่สนามหญ้า
Anita, no niin.
แมน
No kiikku, kokeile käydä.
มันโยกเยกเด้พี่จูน
Kuulet? Ne kiikkuu.
หืม โย น่ะ
Mm.
แม่มันโยกเยก
ไหน
อืม
Minä haluan tätä karhia korppi.
ดู
พรุ่งนี้เขาเล่นลูก
ใช่ เป็นประเพณีของชาวฟินแลนด์สมัยเก่าลูก มีการ dancing มีการเต้นรำแล้วก็เล่นหมากรุกกัน
ไหนคะหมากรุก
นี่ไงที่เขาเล่น
นี่เหรอคะ
จ้ะ
โอ้ผมเขาจริง
มื้อนี้มาเก็บผักบุ้งฟินแลนด์นะจ้า
โย
นี่ผักบุ้งฟินแลนด์
ยอดอวบๆเล่นบ่
แซ่บคัก แมนเห็นแต่เพิ่นเก็บ
เห็นแต่เพิ่นเก็บในช่อง YouTube เพิ่นว่าติ
แมนนี่เห็นแล้ว
เวลาก็เพิ่งเห็นจุ่มบ่เคยเห็นจักเที่ย
นี่แหละเพิ่นเห็นได้ยัง
มาละโกสิหน่อยแม่เน้นไอ้ไกซินเดี๋ยวไอ้ติไปละ
ติ
โยตุ๊ตาไปกับพ่อไปลูกไป เดี๋ยวยายเดินตาม
ยาย
เดี๋ยวกลับมาเขาจะมาเก็บอยู่นี่
เอาเหรอ
ใช่ ไปเอาของเกินเดี๋ยวมันติดโรงพยาบาลปิด
ไป
โอ้ยบ่น่าเชื่อเมลาดีใจ
อ้าวทำไมมาเจอ
ได้พัดแต่จูน
เขาลอก
ฮะ
เขาลอกกิน
จูนเบิ้งไห้เบิ้งในช่วยเบิ้งในอวบๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็เจ้ากิน
มันอยู่น้ำแบบนี้จ้ะนี่
แมนเห็นแต่ก็เจ้ากินกับแก้วพริกเกลือ
แม่นี่ละคือจากคือกันบ่พอ
อัน ก็จะว่ากินอันนั้นแหม
อืม
ทำอะไรนะเย็นตะไอ
แกงเทโพ
เออ
อืมได้กะยาปะเข้าไปเอาของอยู่โรงพยาบาลก่อนอืมพอดีเดินมา อันนี้คือ วัดฝรั่งนะคะบรรยากาศสวยมาก โบสถ์ค่ะ โบสถ์ฝรั่ง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม คลิปนี้พาเดินชมวิวรอบๆเมืองอิโรมาสิ และเป็นงานเวรเย็นของละลา ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณค่ะ